น่าจะเฮ็ดหมูสวรรค์นะคะ ขั่วเม็ดผักชีก่อนค่ะอันนี้เม็ดผักชีซื้อมาจากห้างนะคะเอามาขั่วมันจังสิหอมนะคะ ขั่วไฟบ่ต้องร้อนนะคะขั่วไฟอ่อนนะคะ ถ้าเราขั่วไฟร้อนมันจะไหม้มันจะบ่ให้ความหอมนะคะต้องขั่วใจเย็นๆค่อยๆขั่วไปค่ะ หมูเขาจะใส่หมูติดมันมันถึงจะแซ่บถ้าหมูล้วนๆมันก็จะแข็งเวลาทอดแล้วมันจะแข็งนะคะแม่หน่อยใส่หมูติดมันแล้วก็หั่นในชิ้นตามต้องการไม่ต้องหนามากไม่ต้องบางมากเอาประมาณนี้เนาะ อยู่ที่ความชอบเนาะเวลาหั่น เนี่ยก็หั่นไว้แล้วเรียบร้อยแล้วแต่รอลูกผักชีให้เสร็จก่อนนะคะ คั่วไป จะเฮ็ดไว้ห่อเข่านะคะห่อเข่าเมื่อเดินทางขึ้นเหนือนะคะ พอคั่วไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆมันจะค่อยเหลืองและหอมนะคะตอนนี้หอมๆค่ะนี่ค่ะหอมแล้วพอแล้วนะคะบ่ต้องให้มันไหม้พอแล้วแค่นี้นะคะเดี๋ยวออกไปตำค่ะตำมันก่อนนะคะเราจะทำการหมักนะคะ นี่คือหมูที่เราหั่นไว้แล้ว ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ นี่ค่ะ แม่หน่อยจะใส่น้ำตาลทรายลงไปตัดรสน้ำนะคะให้มันเข้มข้นขึ้น มันจะได้ความหอมของน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวแต่ว่าความหวานมันจะบ่โดดเด่นนะคะมันจะหวานอ่อนๆถ้าใส่น้ำตาลทรายลงไปมันจะหวานแหลมมันจะเข้มข้น ใส่ซอสหอยนะคะ ซอสปรุงรสจ้ะ ผงชูรสนะคะใครบ่กินก็บ่ต้องใส่นะคะ ลูกผักชีที่เราโขลกไว้นะคะ จะบีน้ำตาลก่อน แนะนำว่าเอาหมูติดมันนิดๆหรือสันข้อหมูกำลังจะมันจะแสบนะคะ ถ้าเราเอาหมูเนื้อน่ะเวลาเราทอดออกมาแล้วมันจะแข็งเกิน เราจะนวดไปให้เครื่องมันเข้ากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆ นวดประมาณ10 นาที ให้เครื่องมันซึมเข้า กับเนื้อนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปผึ่งหรือว่าตากแดดแดดเดียวค่ะผึ่งเพราะมันหมาดๆเราก็จะนำมาทอดนะคะ เราก็จะได้เนื้อสวรรค์แล้วนะคะ ให้มันจะชิมรสชาติเบิ่งว่า มันโอยังแตะๆอยู่ในมือเฮานี่แหละจ้ะ หวานได้เค็มยังบ่ได้นะคะ มันต้องออกหวานเค็มนิดๆนะคะ เติมน้ำมันหอยอีก ซอสปรุงรสอีกพอค่ะเดี๋ยวขอเวลานวดให้เรียบร้อยนะคะทีนี้ นวดให้มันเข้ากันแล้วเดี๋ยวเขาจะเอามาละว่างแล้วก็ไป ว่างใส่ตะแกรงเอาไปตากนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะพอเขาหมักพอเขาคั่นให้มันได้แล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็เอามาใส่ถาดนะคะเราไปตากนะคะตากพอมันกล้ามหรือมันแห้งๆหมาดๆเขาก็กลับข้างทั้งสองข้างแล้วเขาก็เอามาทอดนะคะไม่ต้องถ้าบ่ต้องตากให้มันแห้งสนิทนะคะ ถ้าตากให้มันแห้งสนิทเนื้อมันจะบ่นุ่มนะคะเอาแค่พอหมาดๆเดี๋ยวแม่จะขอไปตากก่อนนะคะจ้ะเขาตากได้พอมันกล้ามแล้วเนาะพอมันหมาดๆนะคะนี่ค่ะ แม่ก็จะเอามาทอดนะคะสำหรับหมูสวรรค์ของไหย่น้อยเนาะ ตั้งน้ำมันให้มันร้อน ลองเบิ่งค่ะ ยังบ่ฮ้อนดีเดี๋ยวเอาไว้สักแป๊บหนึ่ง ฮ้อนแล้วจ้ะใส่ลงไปค่ะ ทอดไฟกลางนะคะอย่าไฟร้อนมากนะคะเพราะว่าอยู่ในนี้มีน้ำตาลถ้าไฟฮ้อนแห้งหลายมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะ ทอดใจเย็นๆนะคะ ทอดไปจนเหลืองน่ากินแล้วค่ะ เราจะใส่ลงไปทีละน้อย เตรียมจานแล้วก็เตรียมกระดาษรองไปซับน้ำมันนะคะมาใส่ จะทอดใจเย็นๆนะคะไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟร้อนเด็ดขาดเพราะว่าน้ำมันเพราะว่าอย่าลืมว่าในนี้มีน้ำตาลนะคะไม่ได้ย้ำอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวแม่จะขอเวลาทอดจนสุกแล้วก็เอาคืนให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่ค่ะสีเหลืองกำลังสวยเลยนะคะ เรียบร้อยสำหรับหมูสวรรค์ของเราเนาะคะหน้าตาน่ากินบ่คะเน้นนะคะว่าต้องเอาหมูติดมันเห็นไหมคะชิ้นนี้ติดมันมันจะแสบนะคะมันจะไม่แข็งถ้าเอาหมูล้วนๆมันจะแข็งนะคะหลังจากทอดเสร็จนะคะนี่ค่ะส่วนที่ติดมันมันจะชุ่มฉ่ำน่ากินแบบนี้เห็นบ่ ลองไปทำดูเด้อแม่น้อยก็จะเอาใส่ถุงพักให้มันเย็นแล้วก็จะใส่ถุงไว้ห่อเขาเดินทางขึ้นเหนือมื้ออื่นนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีใจได้รักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ ค่ะโฟกัสไปที่จานเลยเห็นไหม